กราบสวัสดีค่ะ มาพ้อผ้ากันเปื้อนพี่น้อง ว่าสิไปเฮ็ดเวียกเมื่อกี้นี่บ่ได้เฮ็ดดอกข่อย ล้างถ้วยแล้ว มีซองหลังบ้านมา มีซองจากหลังบ้านมาเม้าท์มอยว่า ผู้ใดเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้าเด้อ สิบ่ได้เข้าใจผิด เข้าใจให้มันถูกต้อง ณ ทีเดียวนะคะ เรื่องการขอสัญชาติประเทศสโลเวเนียเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดไปได้ข่าวมาจังใด อีหยังจังใดเนาะ ข่อยสิมาแจ้งแถลงไขให้หมู่เจ้าฟัง สู่หมู่เจ้าฟังเด้อจ้ะเด้อ เนาะ ฮ้าย จากซองคำถามว่าซั่นเพิ่นว่า เว้าประมาณว่า เนาะจ้ะ ข่อยสิมาอ่านให้ฟังว่าหลักการขอวีซ่าสโลวีเนีย เอ้ย ไม่ใช่ ขอพาสปอร์ตสโลวีเนีย เขาระบุไว้ว่าอย่างไรบ้าง ไอ้คุณสมบัติน่ะ คุณสมบัติอายุเท่าไหร่ใดๆน่ะ จะไม่ลงลึกนะคะ แต่ก็ละเอียดเป๊ะพอแหละ แม้กระทั่งกฎหมายการสอบภาษา เพราะว่าที่เขาสงสัยเขาถามมาหลังบ้าน เขาบอกว่า เขาพูดว่าอะไรนะ คนที่อายุ 60 ขึ้นไปอนุญาตได้รับการละเว้นภาษา ฟังสาว ฟัง ฟังฉันจ้ะ ผู้ที่ได้รับการยกเว้นการสอบภาษานะคะ คือ กรณีมาวีซ่ารวมครอบครัวนะคะ ก็คือแม่ติดตามลูก เอ้ย ไม่ใช่แม่ติดละ ลูกติดตามแม่ ก็คือถ้าเด็กอายุต่ำกว่า 16 ปี ก็คือสามารถยื่นวีซ่ารวมครอบครัวมาในสโลวีเนีย โดยไม่ต้องยื่นเอกสารการรับรองการสอบภาษาสโลวีเนียนะคะ แล้วก็บุพการีของเราเองที่อายุเกิน 60 สามารถยื่นวีซ่ารวมครอบครัว สมมุติว่าอีแม่อยู่เฮือนบ่มีคนเบิ่ง อยู่เมืองไทยบ่มีคนเบิ่ง แล้วเฮามีศักยภาพ ต้องยื่นย้อนข้อนี้ด้วยนะ เราน่ะมีศักยภาพ หรือสามีเรามีศักยภาพ มีบ้าน มีเงินได้ เพียงพอที่จะเอาลูกเอาแม่มาอยู่ เอาพ่อมาอยู่ที่นี่นะคะ เราสามารถยื่นได้โดยถ้าแม่อายุเกิน 60 ไม่ต้องสอบภาษานะคะ แต่ว่าคำถามที่พูดมาหลังบ้านบอกว่าอยู่สโลวีเนีย 15 ปีแล้วอายุเกิน 60 การขอสัญชาติไม่ต้องยื่นภาษา ไปเอามาแต่ไสสาว ไปเอาความมั่นใจมาจากไหน ถ้าว่าซั่นน่ะ ยายแขก ยายมุก ยายอ๋อม ป๋าจิต โอเค อัน มาดามอ๋อมบ่ทันได้ฮอด 60 ยายมุกก็บ่ทันฮอด แต่กับมื้ออื่นนี่ล่ะ ถ้าว่าซั่นเขาก็ได้สัญชาติกันเบิดละแม่เอ้ย เอานี่สิมาอ่านให้ฟัง เว้าให้ฟังเด้อ ผู้ใดไปเอาความเชื่อผิดๆ บอกหมู่มา บอกหมู่ว่าอายุ 60 ปีขอสัญชาติไม่ต้องใช้ใบรับรองภาษา ฉันสิอ่านกฎหมายให้ฟังนะ บ่ฟังนะ แล้วก็ไปตั๋วกันบัดนี้ ตั๋วเฮ็ดหยัง เขาเขียนให้เบิ่งเบิดคู่หม่องคู่บ่อน เขาเขียนไว้เป็นโตหนังสือเจินเทิน อ่านหนังสือพี่น้องเอ๋ย อ่าน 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 บ่อ่าน บ่อ่าน ข่อยสิอ่านให้ฟังเนาะ ข่อยสิอ่านหนังสือให้ฟังเนาะ หมู่เจ้าบ่อ่าน ข่อยสิอ่านให้ฟัง นิดหนึ่งนะ มาว่าด้วย เริ่มเลย คุณสมบัติมีอะไรบ้าง คนที่จะขอสัญชาติสโลวีเนียนะคะ อันนี้พูดถึงบุคคลทั่วไปก่อนนะ ไม่ระบุเด็กที่ตามพ่อตามแม่มานะ เพราะว่าถ้าเป็นลูกที่ตามผู้ปกครองมา สมมติว่าข่อยเอาลูกมาจั่งซี้ ถ้าข่อยขอสัญชาติสโลวีเนียได้ ข่อยสามารถขอลูกพร้อมกันได้เลย เพราะว่าเปลี่ยนตามบุพการี โดยที่สำหรับเด็กน่ะ ไม่มีข้อกำหนดว่าเขาจบระดับชั้นไหน ไม่มีตัวหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรมาว่าสำหรับเด็กอ่ะ จะต้องจบประถมศึกษา มัธยมศึกษา แต่ถ้าบุพการีก็คือตัวเราเองเนี่ยเปลี่ยนสัญชาติเป็นสโลวีเนียปุ๊บ ลูกสามารถยื่นขอพร้อมกันได้นะคะ อันนี้เป็นทีละข้อนะ ก็คือว่าสามารถยื่นขอคำร้องนี้ได้ที่อำเภอนะคะ หรือว่าที่มีทะเบียนบ้านอยู่นะคะ แล้วทีนี้เพื่ออะไรบ้างที่เป็นสิทธิที่จะสามารถขอสัญชาติสโลวีเนียได้นะคะ ก็คือคุณต้องมีคุณสมบัติดังนี้ 1 อายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ 2 มีเอกสารการสละสัญชาติเดิม หรือหลักฐานแสดงว่าคุณได้รับการสละสัญชาติหากคุณได้รับสัญชาติสโลวีเนีย แต่กรณีนี้จะมีผู้สำหรับสโลวีเนียก็คือสามารถถือสองสัญชาติได้ ถ้าทางประเทศต้นทางไม่มีกฎหมายระบุว่าคุณห้ามถือสองสัญชาติ แต่ถ้าเป็นไปได้เขาอยากให้คุณถือสัญชาติเดียวใช่ไหม แต่ถ้าคุณอยากถือสองสัญชาติไทย อย่างเช่นประเทศไทยอย่างนี้ คุณก็หาเหตุผลมาหักล้าง เช่นถือครอง property อะไรก็ยืนยันโดยสถานทูตกระทรวงต่างประเทศมาเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อจะขอถือสองสัญชาติโดยไม่สละ ข้อนี้ถามว่าทำได้ไหม ทำได้นะคะ แล้วอาศัยอยู่ในสโลวีเนียมาเป็นระยะเวลา 10 ปี โดยไม่ขาดตอนในช่วงเวลา 5 ปีสุดท้ายนะคะ สมมติว่าอีข่อยมาปี 2010 จังซี้ ข่อยยื่นขอ จริงๆ มันก็สามารถยื่นขอได้เลยแหละ กรณีแต่งงานนะคะ อันนี้พูดทั่วไปนะ 5 ปีสุดท้ายไม่มีการขาดช่วงทิ้งระยะออกจากประเทศสโลวีเนียนะคะ ก่อนยื่นคำร้อง ก่อนยื่น อาศัยอยู่ในสโลวีเนียเป็นช่วงระยะเวลา 10 ปี โดยไม่ขาดตอนในช่วงเวลา 5 ปีสุดท้ายก่อนยื่นคำร้อง และมีสถานะชาวต่างชาติที่ถูกต้องนะคะ ผีน้อยไม่ได้นะ มีรายได้ที่เพียงพอสำหรับตนเองและบุคคลที่ต้องรับผิดชอบเพื่อความมั่นคงทางวัตถุประสงค์ทางสังคม ก็คือสำหรับคนที่ไม่มีงานทำ ผัวรวย ผัวรวยอาจจะ cover อันนี้ก็ case by case นะคะ มีความสามารถในการใช้ภาษาสโลวีเนียสำหรับการสื่อสารในชีวิตประจำวัน ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าประกาศนียบัตรการสอบผ่านภาษาสโลวีเนียระดับพื้นฐาน พื้นฐานสำหรับการขอสัญชาติคือ A2 หรือไม่ก็ B1 นะคะ ขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ไปปล่อยข่าวลือต่างเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าบุคคลที่อายุ60ปีขึ้นไปน่ะไม่ต้องสอบ แปลมาแต่ใส่ ถ้าว่าสันป้าจิตก็ไปขอมืออื่นแหละเนาะป้าจิตได้เงินสิเกษียณแล้วนั่น ไม่มีประวัติถูกตัดสินจำคุกโดยไม่มีประวัติการถูกตัดสินจำคุกโดยไม่มีเงื่อนไข ขณะนานกว่า3เดือนหรือไม่มีการตัดสินจำคุกแบบมีเงื่อนไขโดยมีระยะเวลา ทดลองเกินกว่า1ปีนะคะ ไม่เคยถูกเพิกถอนการอยู่อาศัยในสโลเวเนีย การรับคุณเป็นพลเมืองสโลเวเนียจะต้องไม่เป็นภัยต่อความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยหรือการป้องกันประเทศนะคะ ไม่มีหนี้สินภาษีค้างชำระนะคะก็คือว่า ค้างภาษีค้างแท็กหยังนั่นก็บ่ได้ต้องเฝ้าไปเคลียร์ให้เบิด ยินยอมปฏิญาณตนเคารพกฎระเบียบรัฐธรรมนูญของประเทศประชาธิปไตยเสรีที่ตั้งอยู่บนรัฐธรรมนูญสาธารณรัฐ สโลเวเนียนะคะ ก็คือ การยื่นคำร้องที่บอกว่าเขียนเรซูเม่เขียนอะไรอ่ะก็คือ มันจะมีแบบฟอร์มนะคะเราสามารถเข้าไปในลิงก์ของรัฐบาลลิงก์ของรัฐบาลของประเทศสโลเวเนียสามารถดาวน์โหลดแล้วก็กรอกเขาจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ระบุว่าอะไรที่เราต้องกรอกนั่นคือใบที่เราต้องกรอกนะคะแล้วทีนี้ค่าธรรมเนียมสำหรับกระบวนการนี้การรับสัญชาติก็คือ 194.80 เซนนะคะ การรับสัญชาติไม่มีการรับประกันก็คือแบบว่า 185.70 ทั้งหมด อันนี้เดี๋ยวอำเภอเขาออกบิลมาให้นะคะก็คือราคาอยู่ประมาณนี้เนาะแล้วทีนี้ จะมาตอบเรื่องภาษาเคลียร์ๆจะไม่ต้องเข้าใจกันผิดสิได้ไปปล่อยข่าวสับสนเสียงลือเสียงเล่าอ้างก็คือว่าโอ๊ยทำไมฉันศูนย์ไม่เอาไม่ศูนย์พึบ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  เสียงลือเสียงเล่าอ้างนั้นที่บอกว่าคนอายุ60ขอสัญชาติสโลวีเนียโดยไม่ต้องสอบภาษาได้รับการละเว้น ตอบตรงนี้ไม่จริงนะคะไม่จริงต่อให้คุณอยู่มา20ปีป้ามุกกลินอยู่มาเท่าไหร่วะป้ามุกกลินอยู่มา27ปี มาดามอ๋อมอยู่มา20 กว่าปีรุ่นตอกเสาเข็มขออนุญาตพาดพิงนะคะคุณพี่มาดาม ไอ้ป้าแขกนี่อายุ60ปีรุ่นว่าประเทศไทยได้กินเงินชราภาพแล้วน่ะป้าแขก โอ้อยู่มาจะ40ปีแล้วนะไม่ได้นะคะ คนที่ได้ก็คือรุ่นก่อนที่มายูโกสลาเวียตั้งแต่ก่อนที่จะเปลี่ยนน่ะอันนั้นเขาก็มีใบภาษาแล้วทีนี้มาที่บอกว่า ได้รับ แต่สำหรับกรณีขอวีซ่าเพื่อมีถิ่นพำนักน่ะ แยกสองประเด็นนะ การมีถิ่นพำนักและขอสัญชาติคนละประเด็นนะคะ การมีถิ่นพำนัก การขอวีซ่ามีถิ่นพำนักก็คือ เด็กที่อายุต่ำกว่า 16 ปี แล้วก็ผู้ใหญ่ที่อายุเกิน 60 ข้อนั้นได้รับการยกเว้นการแนบเอกสารที่จะขอวีซ่าก็คือสมมุติว่ายื่นขอวีซ่าครั้งแรกเนี่ยเขาจะใช้ A1 ใช่ไหมคะ ก็คือคนแก่ไม่ต้องสอบ ขออนุญาตใส่คนแก่ด้วยปะแขกอย่าเขียนฉันเด้อเออ ไม่ต้องสอบ A1 แต่ถ้าขอถาวรใช้ A2 ก็คือไม่ต้องสอบข้ามไป แต่ถ้าใครที่อยู่ช่วงกลางก็คือต้องใช้เอกสารนะคะ เพราะฉะนั้นมาพูดเรื่องภาษากันไอ้นี่เลย เอาแบบเคลียร์ๆตามกฎหมายสัญชาติของสาธารณรัฐสโลเวเนียนะคะZDRS ผู้ขอรับสัญชาติต้องมีความสามารถด้านภาษาสโลวีเนีย เพื่อใช้ในการสื่อสารในชีวิตประจำวัน ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้โดยมีการยื่นใบรับรองที่แสดงว่าผ่านการสอบภาษาสโลวีเนียระดับพื้นฐานนะคะ อย่างไรก็ตามกฎหมายว่าด้วยชาวต่างชาติ บุคคลในครอบครัวที่เป็นผู้ใหญ่จะถือว่าเป็นความเอาตัวรอดหากมีอายุมากกว่าแบบข้อยกเว้นนี้ใช้เฉพาะเงื่อนไขการขอมีถิ่นพำนักและอาศัยอยู่กับครอบครัวเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เกี่ยวว่าจะได้การไม่ได้เกี่ยวว่าการขอสัญชาตินะ ว่าด้วยกฎหมายข้อไหนดี เออ นี่มาแล้วเคลียร์กฎหมายที่คุณอ้างถึงก็คือสตุยสตุยก็คือ ZTUJ ก็คือสตุยสตุยสตุยสกาแปลว่าต่างชาตินะคะ ขีด 2H เกี่ยวข้องกับใบอนุญาตพำนักเพื่อการรวมของครอบครัว ไม่ใช่การขอสัญชาติสโลวีเนียสำหรับการขอสัญชาติสโลวีเนียยังคงต้องพิสูจน์ความสามารถทางภาษาสโลวีเนียตามกฎหมายว่าด้วยสัญชาติของประเทศสโลวีเนีย ซึ่งกำหนดให้ผู้ขอรับสัญชาติต้องสอบผ่านภาษาสโลวีเนียระดับพื้นฐาน กฎหมายข้อนี้ระบุเพียงแต่ว่าผู้ที่มีอายุมากกว่า 60 ปี ได้รับการยกเว้นจากการแสดงความสามารถทางภาษาในกรณีขอใบอนุญาตพำนักเพื่อการรวมครอบครัว แต่ไม่ได้หมายความว่าผู้ที่มีอายุ6มากกว่า 60 ปี จะได้รับการละเว้นจากเงื่อนไขการขอเงื่อนไขภาษาในการขอสัญชาตินะคะ ดังนั้นหากคุณ 60 ปีขึ้นไป ยังคงต้องยื่นนะคะ เคลียร์เนาะผู้ใดบ่เคลียร์ผู้ใดบ่เคลียร์นะคะคุณรัตชัยเดชสวัสดีค่ะ สุริพรสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะเวียกบ่แล้วดอกข่อยพี่น้องมีแต่เรื่องให้เว้ามีแต่เรื่องให้อันนี้มีแต่เรื่องมาให้เคลียร์อ่านกฎหมายให้ฟังแล้ว อันใดๆเนาะถ้าผู้ใดคิดว่า ถ้าผู้ใดยังบ่อันเชื่อตามที่เขาประกาศมาหรือว่าใดๆนี่ก็ สามารถติดต่อทนายค่ะ ทนายหรือว่าสามีอ่านออกเขียนได้ สามีก็ให้คำปรึกษาเพราะสามีอ่านภาษาสโลวีเนียออกใช่ไหมคะ ไม่อยากฟังเลยาอีเลยานพูดมาก มันเว้ามันกันซีน ก็ถามผัว หรือว่าถามทนายเลิศเลิศเชิดเชิดบ่ต้องมาฟังเลยาดอก เลยาเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนบอกไปตามป่าตามดงมันเกิดเป็นหมื่นนั้นบ่เฮ็ดหยังมันสร้างแต่คอนเทนต์ สารแหน่ไปมือๆประมาณนี้ก็ได้เด้อจ้าไม่ติด แต่ก็อยากมาอธิบายให้คนที่เพิ่นบ่รู้ได้รับรู้รับฟังนะคะ ก็อย่างว่าแหละเนาะ คนฮักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนกับฉันนี่ล่ะ ก็ขอบคุณมากสำหรับผู้ที่เข้ามารับฟังขอกสิไปทำงานทำการคอยอีกเดี๋ยวบาดเนี่ย คอยมาเป็นช่วงๆพี่น้องแล้วแต่สถานการณ์ยังสิวิ่งปื๊ดวิ่งปื๊ดขึ้นมา ก็ถ้าบอกว่าได้รับเว้นภาษาก็มีหลายคนนะที่อายุเกิน60นะถ้าสิ่งที่เขาพูดกันมานะว่าเป็นจริงนะ ป๋าจิตนะฉันจะบอกเลย ขออนุญาตออกชื่อป๋าจิตเนี่ย ทำงานอยู่ในสโลเวเนียมาจนถึงเท่าไหร่วะโอ้ยหลายปีจนกันเกษียณแล้ว ปีหน้านะ60หลายปีมาก ปีหน้านะ60นะจ๊ะ ป๋าอยู่ได้สบายๆแต่ป๋าจะกลับบ้านป๋าไม่ได้สัญชาติเพราะว่าป๋าไม่มีภาษา ป้ามุกลิน ไปสอบภาษาแล้ว แต่ว่า A1 ระดับมุกลินได้ A1 ขออภัยนะที่พาดพิงนะขออภัยที่พาดพิงแต่จะเล่าถึงความเป็นจริงให้ฟังค่ะสำหรับคนที่ไปยื่นส่วนน้องที่ไปยื่นได้ผ่านนะเขาผ่านระดับ A2 หรือว่า B1 เขามีการเตรียมตัวยังไงบ้าง สามีเขาก็ล่ำซำแหละเลิศอยู่เขาก็เตรียมตัวโดยการเป็นพนักงานนะคะเข้าทำงานมีเงินเดือนรายได้ทุกสิ่งทุกอย่าง support แล้วก็ ถือสองสัญชาติไหมถือสองสัญชาติด้วยการเหตุผลส่วนตัวใดๆแล้วแต่เราจะแย้งมาเพราะว่ากฎหมายไทยไม่ได้ห้ามคนถือสองสัญชาติใช่ไหมคะไม่ได้ห้ามตายตัวปึ๊บปึ๊บเขาก็มีเหตุผล1 2ทำไมจะต้องมีสองสัญชาติเขาก็ยื่นไปมีการเซ็นรับรองปึ๊บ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  นะคะ แล้ว มีรายได้แล้วมีบ้านมีช่องคือคนที่จะมาขอสัญชาติคือ สามารถโชว์ได้ว่าจะไม่มาเป็นภาระให้เขารับผิดชอบนะพี่น้องคือเจ้าสิรับคนมาอยู่เฮือนเจ้าเนี่ย เอามีงานเฮ็ดบ่ละหญิง มีเงินบ่เอาเงินใส่ละมาสิมานอนกินอยู่เฮือนสันนี่บ่สิมาป่วยฉันปัวบ่ ยิ่งคนอายุ60ปีขึ้นไป เพราะอะไร ถ้าบอกว่าได้สัญชาติเลย ตายห่าละ แก่เฒ่าชะแลแก่ชรามาบัดนี้ เอา ป่วยเฮ็ดจั่งใดล่ะ ประกันสังคมหลวงเป็นคนจ่าย บอกว่ายิ่งเป็นคนสโลวีเนียแล้วยิ่งถือสัญชาติสโลวีเนียแล้วเขายิ่งทิ้งไม่ได้ นู่นนี่นั่นนี่นั่นนู่น อ้าว เพราะฉะนั้นเขาจะเอาคุณให้คุณง่ายๆได้อย่างไรนะจ๊ะ ต้องคิดข้อนี้ แล้วทำไมถึงบอกว่า 60 ปีแล้วมาสามารถอยู่รวมครอบครัวได้โดยไม่ต้องสอบ เพราะว่าตอนที่เราไปการันตีน่ะ เอาบุพการีมาน่ะ เราบอกว่าเรามีเงิน เรามีศักยภาพในการดูแลโดยจะไม่มีผลกระทบต่อเงินซอยเหลือหลวงใดๆจากหลวง คือสิบ่ไปกระทบเขา ข่อยสิเลี้ยงเอาเองนี่แม่ข่อย ข่อยสิเลี้ยงเอาเอง ทรัพย์สมบัติข่อยมีบักหลายเลย ข่อยสามารถดูแลลาวได้ ลาวสิบ่เป็นภาระให้เจ้า แม่นบ่ ก็ไม่มีสิทธิ์อยู่แล้ว เพราะว่าหนึ่ง เขาเป็นคนต่างชาติ ซึ่งเขาจะเจ็บจะป่วยมาก็คือ ยกเว้นกรณีที่เขาทำงานก่อนจะ 60 นะ แต่อันนี้เราพูดข้ามขั้นไปเลยถึง 60 เอาพ่อแม่ที่เป็นบุค 60 มา คือคนอายุ 60 มาจากประเทศไทย คือไม่เคยทำงานที่สโลวีเนียอยู่แล้ว ไม่เคยส่งเงินสมทบใดๆ ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อมาก็คือ แม้ว่าประกันสังคมหรืออะไรจะจ่ายก็คือ จากเงินที่ลูกน่ะเป็นคนส่ง เงินลูกเป็นคนส่ง หรือซื้อประกันส่วนตัวอะไรก็ว่าไป ก็คือไม่ได้เป็นคนบุคคลสัญชาติสโลวีเนีย ถ้าคุณอยากเป็นคนสัญชาติสโลวีเนีย คุณจะต้องยื่นหลักฐานการเงินแล้วยื่นภาษา เพื่อที่จะพร้อมรับ เขาก็จะใช้เวลาในการอนุมัติ เขาก็จะตัดสินอยู่ เขาก็บ่แม่นว่าทุกคนมีคุณสมบัติปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เขาสิอันจวดจาดฟาดบึ้มให้เนาะ เขาก็สิรับเบิ่งว่า เออ ข่อยรับมาเป็นอันคนนามสกุลเฮียนข่อยแล้วมีประโยชน์หยังให้ข่อยบ่ แม่นบ่ล่ะจ้า นั่นละ เพราะฉะนั้นเคลียร์เนาะ จบเนาะ สำหรับสัญชาติสโลวีเนีย หวังจะว่าจะไม่ได้ยินอย่างนะ แต่ว่ากฎหมายก็เปลี่ยนเรื่อยๆ เปลี่ยนเรื่อยๆ คืออะไร เข้มขึ้น เชื่อข่อย เข้มขึ้นเพราะหยัง เพราะว่ายุโรปน่ะ เขาก็อย่างที่บอกเขาคุมคนแล้ว เขาบ่ได้ต้องการให้ผู้อพยพเข้ามาง่ายๆ เข้ามาหลายๆ เขาเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ถึงบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วประเทศออสเตรียประกาศแล้วหยุดวีซ่ารวมครอบครัวนะคะ ลูกเต้าไผสิมาบ่ทันได้มานี่ ตอนนี้ก็คือสิเลื่อนออกไปก่อนเด้อค่ะ ยังบ่อนุมัติง่ายๆ เด้ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้ามองว่ากฎหมายเปลี่ยนทุกวัน เปลี่ยนทุกวันคือในที่นี้คือเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนให้ยากขึ้น ไม่ได้เปลี่ยนให้ง่ายลง ตอนนี้น่ะสโลวีเนียพูดแค่ว่า เออ คุณยื่นวีซ่า คุณจะต้องมีใบรับรองภาษา ชั่วคราวระดับนี้ ถาวรระดับนี้ ต่อไปเจ้าเชื่อข่อยบ่ เขาจะต้องว่าบุคคลที่จะขอวีซ่าถาวรจะต้องมีงานทำ จะต้องมีอินคัมสามารถดูแลตัวเองได้ ถ้าว่าซั่นเขาบ่ให้ เชื่อข่อยโลด อนาคตนี่ละบ่ไกล อีหลี อีหลีพี่น้อง เฮาสิเอาแต่ไสล่ะ เตี้ยอุ้มค่อมบ่ บ่ได้ บ่ได้นะคะ โอ้ย ขอลงก่อนละเมื่อย ลมเข้าท้องข่อยแล้ว ลมบอกวิววิววิว ขออนุญาตลงนะคะ จบค่ะ เดี๋ยวสิมาฝอยใหม่โอกาสหน้าเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาทีหลังก็ไปเบิ่งย้อนหลังเอาเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ๊ย ปิดบ่ได้